สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคน วันนี้จะมานำเสนอสินค้าท้องถิ่น ชื่อสินค้าตะกร้าสาน ชื่อผู้ผลิต นายอนันต์ยิ่งสุข
เบอร์โทรศัพท์
ที่อยู่
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกห้า สองสามเก้าเจ็ด
ที่อยู่นะครับแปดทับสามหมู่สี่บ้านปทุม ตำบลเมืองที จังหวัดสุรินทร์ สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์
วิธีการผลิตออกแบบรูปทรงทำฐานตามรูปแบบ ขึ้นลูกกลมเป็นชั้นๆ พันขอบบน จูงนางปากขอบ ตีวง ตึงวงจับหรือมือจับ พันงวง <laughs> พันงวงจับหรือมือจับตกแต่งให้สวยงามครับ
รายได้ต่อเดือน สามพัน ถึง สองหมื่น บาท ขอบคุณค่ะ
ครับ
แค่นี้แหละ
เออไปหยิบตะกร้าห้องห้องอังกฤษมาใช้ก่อน
มันไม่มีอะไร จะบอกไปไหน
เอางง
อ่ะ
เรียนคุณ
ยัง ที่เหลือ ที่เหลือ กันสิ
สวัสดีค่ะ
ยัง
ไอ้วันหนึ่งสองสาม
เอออ่ะหนึ่ง